การเบิกจ่ายเงินเดือน ค่าจ้าง บำเหน็จบำนาญ คำถามที่พบบ่อย เกี่ยวกับระบบทะเบียนประวัติ EP ที่ 11 ขอเรียนสอบถามคำถามที่ 1 ค่ะ กรณีเจ้าของสิทธิ์มีความประสงค์ที่จะลบข้อมูลของบุคคลในครอบครัว ในส่วนของคู่สมรสและบุตร ออกจากทะเบียนประวัติของตนเอง จะสามารถดำเนินการได้หรือไม่อย่างไรคะ
สำหรับกรณีนี้นายทะเบียนสวัสดิการรักษาพยาบาลไม่สามารถดำเนินการลบข้อมูลคู่สมรสออกจากทะเบียนประวัติของเจ้าของสิทธิ์ได้นะคะ แต่สามารถดำเนินการปรับปรุงข้อมูลของเจ้าของสิทธิ์ให้เป็นปัจจุบันได้ค่ะ กรณีคู่สมรสเสียชีวิตให้ปรับปรุงสถานะการเสียชีวิตตามใบมรณบัตร และกรณีหย่าให้ปรับปรุงสถานะข้อมูลการหย่าตามทะเบียนหย่าหรือคำสั่งศาล กรณีของบุตรก็เช่นเดียวกันค่ะนายทะเบียนสวัสดิการรักษาพยาบาลไม่สามารถดำเนินการลบข้อมูลของบุตรออกจากทะเบียนประวัติของเจ้าของสิทธิ์ได้ค่ะ แต่ก็สามารถดำเนินการปรับปรุงข้อมูลของเจ้าของสิทธิ์ให้เป็นปัจจุบันได้เฉพาะกรณีบุตรเสียชีวิตโดยปรับปรุงสถานะการเสียชีวิตตามใบมรณบัตรค่ะ
คำถามที่ 2 ค่ะ กรณีเจ้าของสิทธิ์เสียชีวิต และทายาทโดยธรรม จะดำเนินการขอรับบำเหน็จตกทอด แต่พบว่ามีการบันทึกข้อมูลบุคคลในครอบครัวไม่ถูกต้อง โดยการนำข้อมูลของบุตรบุญธรรม มาบันทึกเป็นบุตร จะต้องดำเนินการอย่างไรคะ
กรณีนี้ให้ส่วนราชการต้นสังกัดของเจ้าของสิทธิ์ที่เสียชีวิตจัดทำหนังสือถึงกรมบัญชีกลางพร้อมแนบสำเนาเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องเช่นสำเนาเอกสารแสดงความสัมพันธ์ของเจ้าของสิทธิ์ที่เสียชีวิตกับบุตรเพื่อลบข้อมูลของบุตรบุญธรรมออกจากทะเบียนประวัติค่ะ EP ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสารและช่องทางการติดต่อของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารมีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ